เมื่อเราพร้อมใจกันอัญเชิญ ต้นแบบพระเดชพระคุณหลวงปู่เข้าสู่สภาธรรมกายสากลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจ รวมใจของเรานะ ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็นึกน้อม อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ของเรานะจ๊ะ นึกอย่างเบาๆ สบายๆ ให้ต่อเนื่องกันไป ให้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ นึกถึงคุณธรรมและคุณวิเศษของท่าน ซึ่งมีมากมาย ต่อเรา ต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนะ ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ นึกอย่างเบาๆสบายๆด้วยใจที่เบิกบาน ให้ใจใสๆ ถ้าใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์ เราก็จะนึกถึงท่านได้อย่างง่ายๆ และท่านก็ใส สะอาดบริสุทธิ์ ถ้าใครเข้าถึง ดวงธรรมภายใน หรือกายในกายภายใน แล้วก็น้อมท่านอยู่ในกลาง ดวงธรรมและกายในกายภายในนั้น นึกอย่างง่ายๆอย่างนี้ไปก่อน อย่างสบายๆ ใจของเราจะได้ ผูกพันอยู่กับท่าน เชื่อมสายบุญอยู่กับท่าน เพราะตอนนี้เนี่ยท่านเอาเราทุกคนไว้ในกลางกายของท่าน กลางพระธรรมกายของท่าน ซึ่งมีนับพระองค์ไม่ถ้วน ซ้อนๆกันอยู่ อย่างหนาแน่นไม่มีช่องว่างเลย ใส บริสุทธิ์ สว่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบาย การตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่นี่ไม่ใช่ เป็นเรื่อง ธรรมดา ยังมีเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจอีกเยอะ แต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าความนึกคิดของเราจะไปถึง เพราะดวงปัญญาเรายังมีขอบเขตจำกัดอยู่ณตอนนี้ วันใด ที่ใจของเรานะหยุดนิ่งได้ ตามคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ เราก็จะค่อยๆเข้าใจท่าน เพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่หยุดแรกของใจเรานั่นแหละ ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนะมันเป็นอย่างไร และ ดีอย่างไร เกิดประโยชน์สุขกับเราได้อย่างไร เมื่อใจของเราหยุดนิ่งได้ หยุดแรก เราจะเห็นความแตกต่าง จากชีวิตที่ผ่านมามากมาย เราจะเห็นอานิสงส์ของการหยุดนิ่ง และนึกถึงพระคุณของท่าน อีกทั้ง รู้จักท่านมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆ สบายๆ ในวาระวันที่สำคัญ คือวันที่ท่านสละชีวิต ที่โบสถ์วัดโบสถ์บนวางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เมื่อเก้าสิบกว่าปีที่ผ่านมานั่นแหละ เพราะมีวันนั้น จึงมีเราในวันนี้ ที่รู้ ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างไร ทำให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ที่จะติดตามตามติดท่านไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ซึ่งถ้าใครไปถึงณตรงนั้นได้ จะเป็นผู้มีบุญมีบารมีที่ ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่ายากต่อการที่จะไปถึง อีกทั้งยังไม่มีใครไปถึง ถ้าเราติดอยู่ในขบวน ของท่าน ที่ไปถึงตรงนั้นได้ แปลว่าเรามีบุญมาก และสิ่งเลวร้ายต่างๆก็จะยุติลง เมื่อไปถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ บางที ลูกทุกคนไม่รู้ตัวเอง ว่าเราน่ะมีบุญมาก ที่มาอยู่ณวันนี้ มาถึงวันนี้ แล้วก็เข้าใจพระเดชคุณหลวงปู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจาก มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้ จะยังเข้าใจท่านไม่หมดสิ้นก็ตาม แค่ว่ามาถึงผู้ที่ได้กล่าวถ้อยคำอันประเสริฐ ว่าตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานถอดกาย ไม่มีใคร รู้เรื่องการปราบมารเลย แค่นี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกชี้ว่า ลูกทุกคนมีบุญญาธิการมาก แต่ละจากจะให้มีมากกว่านี้ จึงสั่งสมบุญใหญ่ ทรัพย์ภายนอก เอาติดตัวไปไม่ได้ถ้าขาดหลักวิชา มีแต่จะทำให้เกิด พันธนาการของชีวิต ห่วงกังวล แม้ว่ามันจะมีความจำเป็นสำหรับชีวิต เพื่อความปลอดภัยของชีวิตก็ตาม แต่ก็มีความสำคัญสำหรับชีวิตในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ทรัพย์ยิ่งใหญ่คือขุมทรัพย์ภายใน ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ที่ จะทำให้ปลอดภัยในวัฏสงสาร จากภัยจากพยามาร แล้วก็จะมีความสุข อย่างไม่มีประมาณทีเดียว ขุมทรัพย์ภายในนี้ ยิ่งใหญ่มาก ผู้ที่บอก ให้เราแสวงหาขุมทรัพย์นี้ จึงเป็นบุคคลที่ เราจะต้องเทิดทูนพระคุณท่าน กราบไหว้บูชาท่าน นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี่แหละ ท่านเป็นบุคคลสำคัญ ที่เรามาเกิดอยู่ในร่วมยุคร่วมสมัยนี้ เพราะฉะนั้นในโลกนึกถึง พระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆ สบายๆให้ใจเราบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อจะได้เป็นทางมาแห่งบุญของเรา ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จากนั้นทำใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย เราจะประกอบพิธี นำแผ่นทอง ไปประดิษฐานบนแท่น ที่จะนำไป ไว้ในกลาง กลางกายของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่เป็นรูปหล่อทองคำนะจ๊ะ ลูกก็จะต้องตั้งใจเป็นพิเศษ เพราะกว่าเราจะมาอยู่ณตรงนี้เนี่ย เราก็จะต้อง ไปแสวงหาทรัพย์ ทรัพย์ที่หาได้ยากในยามนี้สิ่งแวดล้อมเป็นเช่นนี้เนี่ยกว่าจะหามาได้มันไม่ใช่ง่าย แต่ว่ายากแล้ว การตัดสินใจ ด้วยความเต็มใจปลื้มปิติ ในมหาทานบารมีนี้ เป็นสิ่งที่ ยิ่งยากและก็ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง เราก็จะต้องตั้งใจ ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจใสๆ เพราะฉะนั้นหยุดแรกให้ได้ แล้วก็จะค่อยๆเข้าใจกัน ความซาบซึ้งก็จะเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ ยิ่งหยุดในหยุด หยุดที่สองก็ยิ่งเข้าใจท่านเพิ่มขึ้น หยุดในหยุดที่สามสี่ห้ากระทั่งนับหยุดไม่ถ้วนนั่นแหละ ก็จะเพิ่มความเข้าใจมาเข้าซาบซึ้งท่านมาเข้า ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งกว้างขวางใหญ่โตทีเดียว แล้วก็เรื่องราวมันก็อีกเยอะแยะ ที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในนั่นแหละ ที่มันซ้อนๆกันอยู่ เพราะฉะนั้น พระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ไม่ธรรมดาจ้า ให้ทำจิตให้เลื่อมใสให้ปิติใจ ในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจทำกันในคราวนี้ และที่ทำผ่านมา กับที่จะทำต่อไปในอนาคต ให้ใจใสๆนะลูกนะ ต้องตั้งใจนะจ๊ะ ตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจนิ่งๆให้ดีทีเดียว ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา ต้องเบาๆนะจ๊ะ สบายสบาย สบายสบาย ให้ใจใสใส ต้องให้ใจเราผ่องใส ในใจมีแต่เรื่อง บุญกุศล เรื่องพระเดชคุณหลวงปู่ เรื่องธรรมะ อยู่ภายใน เพราะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ สำหรับชีวิตของเรา ตลอดเส้นทางไปถึงที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะ ให้ใจใสๆ บุญเราจะได้ไม่หกไม่หล่น จะได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้ใจใสๆ เพราะการมาเกิดขึ้นของท่านก็ยาก การมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ยาก เกิดมาในยุคสมัย ท่าน ในยุคสมัยที่วิชาธรรมกายยังอยู่ก็ยาก ก็อาจจะมีกุศลศรัทธาขึ้นมาก็ยาก กว่าจะได้ยินได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรมก็ยาก คือกว่าจะเข้าใจ ในการสร้างบารมีเข้าใจเรื่องราวของ พระรัตนตรัยพระเดชคุณหลวงปู่ ยากทั้งนั้น เกิดศรัทธาแล้วการแสวงหาทรัพย์ก็ยาก ได้ทรัพย์มาแล้วการสละทรัพย์ก็ยิ่งยาก แต่ทั้งหมดนี้เราได้ทำผ่านมาแล้วนะลูกนะ เราเอาชนะได้ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ใจใสๆก่อนที่เราจะพร้อมใจกันอธิษฐานจิต เพราะจะเป็นผังสำเร็จติดตัวเราไป นอกเหนือจาก คำอธิษฐานส่วนตัวของเรา เมื่อยามเราอยู่ตามลำพัง นี่เป็นการอธิษฐานในส่วนรวม ร่วมกับหมู่คณะ มันเป็นผังชีวิตของเรานะลูกนะ ใจจะต้องผ่องใส ปราศจากเรื่องขัดเคือง หรือเรื่องฟุ้งไปในเรื่องราวต่างๆ ใจต้องใสๆให้เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ ปีติใจในบุญกุศลของเรา ปีติใจว่า เราได้สร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ได้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ เกิดมาสร้างบารมี เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นให้ใจใสๆ เป็นผังชีวิตของเรานะลูกนะ ส่วนตัว ให้ถูกหลักวิชา นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้นึก ให้เห็นหลวงปู่ให้ชัดๆ อย่างสบายๆ เท่าที่ เราจะนึกได้นะจ๊ะ ใจเราจะได้ผูกพันกับท่าน เชื่อมสายบุญอยู่กับท่าน การตั้งผังสำเร็จของท่านที่ซ้อนสับทับทวีอยู่ภายในก็จะได้หนาแน่น เพราะฉะนั้นใจต้องใสๆ